Hola
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่เป้
Sí, estamos en el centro comercial Xanadú para ver la tienda que han abierto en Madrid de Shein.
เราเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักยี่ห้อ Shein นะคะ แบรนด์ Shein นะคะ ซึ่งคนสเปนจะออกเสียงว่า Shein เนาะ แต่เราไม่รู้ว่าบางทีมันคนบางคนอาจจะออกเสียงว่า Shein หรือ Shein ซึ่งไม่รู้ว่าอันไหนถูกต้องเนาะ แต่สำหรับคนสเปนนะคะ จะออกเสียงว่า Shein นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ Shein ก็มาเปิดช็อปนะคะ ที่เมืองมาดริดที่ห้างซานาดูนะคะ แต่ว่าเป็นช็อปชั่วคราวนะคะ ไม่ได้เปิดตลอดไปนะคะ ซึ่ง Shein จะมาเปิดช็อปที่เมืองมาดริดนะคะ ก็ประมาณปีละครั้งหรือ 2 ครั้งเนี่ยค่ะ เราจำไม่ได้แต่ว่ามาทุกปีนะคะ แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีนะคะ จากชาวมาดริดนะคะ สาวๆนี่เข้าแถวกันยาวเหยียดเลยนะคะ ซึ่งเราไม่ได้มาวันแรกเนอะเราเลยไม่รู้ว่ายาวขนาดไหน แต่วันนี้เรามาแล้วนะคะ ในวันสุดท้ายซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวตามเรากับพี่เป้ไปช้อปปิ้งทางนู้นเลยค่ะ เย้ ในที่สุดเราก็มาถึง Shein แล้วนะคะ อย่ารอช้าเราไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ ไป ทุกคนเขาบอกว่าวันนี้ลดเหลือครึ่งราคานะคะ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะ ทุกอย่างครึ่งราคาหมดเลยวิตัวนี้เหมือนโครงกระดูกเลย
Está roto.
<laughs> No, it's the style.
No style, está roto.
<laughs> พี่เป้บอกว่ามันขาด มันเป็นสไตล์ <laughs> ตัวนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ 16 ยูโร pero
La mitad.
la mitad อ่ะก็คือเหลือแค่ 8 ยูโรนะคะ ตัวนี้ครึ่งราคาโครงกระดูกเนาะ ตัวนี้ก็สวยนะทุกคน อุ้ยข้างหลังเป็น เสื้อลายเสือ โค้ทลายเสือ เหลือตัวเท่าไหร่อ่ะ ตัวละ 29 ยูโร ครึ่งราคาก็เหลือประมาณ 14-15 ยูโรเนาะ เอ้ย นุ่มมากเลยอ่ะ สวยไหม ไม่สวย แต่เราชอบ สรุปเอาตัวนี้ตัวหนึ่ง เย้ <laughs> อุ๊ย สีม่วง อันนี้อะไรอ่ะ
Muy grande para ti.
ฮะ
Es muy grande para ti.
Yeah มันตัวใหญ่ไปนะคะทุกคน อันนี้ก็ตัวใหญ่ หาไซส์เราลำบากเนาะ อุ้ย อันนี้น่ารักไหม <laughs> โอ้ยพี่เป้เอามาให้เราอุ้ยบูธนี้สวยเนาะ ดู เฮ้ยพี่เป้รู้ใจอ่ะเอ้ย yo quiero เอ้ยแต่ไซส์39ใส่ไม่ได้เราใส่37เอ้ยเดี๋ยวไปหาไซส์ 37 o
Vamos a ver.
vale ยีนตัวนี้สวยไหมทุกคน
Es grande.
แต่มันตัวใหญ่ มันไซส์ M ใช่
Es muy ancho. Muy ancho.
เราใส่แบบนี้ไม่ได้ อุ้ยน่ารัก หัวกะโหลกใส่คริสต์มาส นี่ค่ะมันก็จะสุมๆอยู่อย่างนี้นะคะก็คือจะไม่มีใครมาจัดนะคะเพราะว่าทุกคนดูแล้วก็ลื้อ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 แล้วก็วางเลยนะคะ อุ้ย อ่ะพี่เป้ทำหล่นอุ้ยหัวกะโหลกสีแดง สวย
Para ti.
ไม่อ่ะไม่คือชอบเทศกาลคริสต์มาสนะแต่ไม่ชอบใส่อะไรที่มันเป็นเหมือนลายคริสต์มาสอุ้ย como mío parecido คล้ายๆเหมือนที่เรามีเลยแต่ไม่ใช่ อันนี้ก็จะธรรมดาไป
Lord Mac.
ลองมา <laughs> ไป หุยเจอรองเท้าแล้ว Sí, a ver เนี่ย 37.
Son distintos.
เจอไซส์37แล้วนะคะทุกคนเป็นบูทยาวจริงๆเราก็มีบูทยาวอยู่คู่หนึ่งเนาะ เนี่ยไซส์เราเนี่ยไซส์37น่าสนอะแต่ต้องหาคู่ก่อน เจอราวเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ลุก ตัวนี้มีรอย อันนี้เหมือนกับของเราเลยเห็นไหมเห็นเราใส่ไหม คล้ายๆกันเนื้อมันแบบคล้ายๆกันแต่ของเราเราซื้อจากซาร่าไงของซาร่า Shein ก็ทำออกมาคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าสไตล์จะคนละแบบของเราแบบมี hood ด้วย แต่ของ Shein ไม่มี ของ Shein นี่53 ยูโรนะคะ ถ้าครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 26 ยูโรเนาะ อุ้ย หรือจะเป็นสีขาว
Estas son las que te he llevado antes. Son grandes.
เฮ้ย หรือจะเป็นสีขาวดี เพราะเรามีสีดำแล้วอะ เฮ้ย สีขาวก็สวยนะ อ๋อ แต่ใหญ่จังเลย 41 ใส่ไม่ได้ เป็นเพราะว่าเรามาวันสุดท้ายแล้วก็เลยไม่มีไซส์ ดูอันนี้ส้นแหลม เราใส่ไม่เป็นส้นแหลม
PlayStation.
อุ้ย น่ารัก
Espera.
Me gusta <laughs> ไอ้แต่งตัวสไตล์อย่างนี้ก็ดีเราก็ชอบนะ แต่เราไม่ชอบไอ้นี่ No me gusta but I like only this เหมือนพี่เป้รู้ใจเลยอะ มุมนี้เป็นมุมสำหรับplus size นะคะ ก็จะตัวใหญ่นิดนึงเนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครช้อปปิ้งที่แชปอะไรล่ะ แอป Shein นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าจะมี สำหรับผู้หญิง plus size ด้วยนะคะ เป้ต่อคิว <laughs> ให้พี่เป้ต่อคิวนะคะ ห้องลองเสื้อผ้ากำลังจะ เข้าไปลองชุดนะคะ ทั้งรองเท้าแล้วก็กระโปรงแล้วก็ชุดนะคะกำลังรอคิว
Así mismo. Vale, se lleva uno. Vale, una, dos, tres.
Tres ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมุมเหมือนเสื้อออกกำลังกายเนาะ มันก็จะเละเทะแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่า เนาะเวลาเขารื้อของเอาเป็นว่าจริงๆแล้วคนสเปนเนี่ยเวลารื้อของเขาจะรื้อกันแบบนี้จริงๆนะคะ คือเขาจะไม่มีการเก็บเข้าที่หรืออะไรนะคะ คือรื้อแล้วรื้อเลย ปากเป็นมุกนะคะ ไม่ใช่สไตล์เรา เอ้ยทุกคนกระโปรงตัวนี้สวย มันเป็นแบบยาว นี่มันเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ จะเท่ๆหน่อยเนาะ เราชอบอะไรเยอะๆ 19 ยูโรเหรอ ก็เหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะ เหลือตัวละ 10 ยูโรเอง ประมาณเนาะ 9 ยูโร 10 ยูโร เอ้ย น่าสนใจ ไซส์ S ด้วย ไซส์เราเลย ได้อีกตัวแล้ว คิดว่า นี่นะคะ ถ้าใน Shein ส่วนใหญ่เราจะซื้อเป็นแบรนด์ตัวนี้นะคะ มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะ ซึ่งเราชอบ <laughs> สไตล์นี้ ก็ได้พามาชมบรรยากาศเนาะเป็นยังไงคนเยอะมากเลยนี่วันสุดท้ายนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็ลดครึ่งราคาเนาะก็ อย่างที่เห็นนะคะว่าเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าเราว่ามันถูกเนาะมันแค่ครึ่งราคามันก็จะถูกหน่อยแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วก็อาจจะเหลือไซส์ไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะสิ่งที่เราเลือกก็เป็นสิ่งที่คิดว่าเอ้ยเราก็ชอบนะจริงๆเราก็ชอบ Shein นะเราซื้อมาบ่อยๆเหมือนกัน Shein แต่ว่าไม่เคยมามีช็อปที่นี่ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่า Shein เนี่ย เขาไม่มีช็อปที่มาดริดนะคะ แต่ว่าเขาจะมาเหมือนแบบเป็นช็อปชั่วคราวอ่ะ ก็คือปีหนึ่งจะมาเปิดสักครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้แล้วก็จะย้ายสถานที่ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะมาที่ห้างนี้นะคะซานาดูนะคะ ก็เนี่ยผู้คนก็เยอะแยะมากมายเลย เราคิดว่าวันแรกน่าจะเยอะกว่านี้อีกเพราะเราเคยดูข่าวของครั้งก่อนที่เขามานะโอ้โห คนต่อคิวยาวมากๆเลยยาวแบบล้นออกไปถนนเลยมันเป็นช็อปข้างนอกเนาะ ก็ล้นออกไปถนนแบบยาวมากเลยแต่นี่คือมันเป็นช็อปในห้างนะคะ ก็เลยอาจจะแบบแต่เราเชื่อว่าคนน่าจะเยอะอยู่ดีพี่เป้นั่งพักผ่อนรอพี่เป้ เจ๊ <laughs> สุขสันต์วันคริสต์มาสนั่งเรียนภาษาไทยอยู่นะคะ <laughs> พี่เป้ตัวนี้สวย Me gusta mucho. This is my style. นี่มันเราชอบตรง detail เนี่ย เห็นไหม มันจะมี detail ตรงเนี้ย เป็นกระโปรงบาน สวยก็ในที่สุดนะคะ เราก็ได้มา 3 ชุดนะคะ ก็คือชุดนี้นะคะ แต่ว่าเราคงไม่ใส่เป็นเน็กไทเนาะแล้วก็ <laughs> พี่เป้ใส่ <laughs> เอาเน็กไทให้พี่เป้ <laughs> แล้วก็ได้รองเท้าบูทนะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงตัวนี้นะคะ ได้ของมาได้ชุด 2 ชุดนะคะ แล้วก็ได้รองเท้าบูทก็ถือว่าคุ้มค่า แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะมีช็อป Shein มาเปิดที่มาดริดอีกครั้งนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะมาครั้งหน้านะคะ เราอาจจะมาวันแรก ๆนะคะ วันนี้มาวันสุดท้ายนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลา <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเพิ่งจะว่างวันนี้นะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายพอดี แต่ยังไงก็พาทุกคนมาชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าช็อป Shein ที่เมืองมาดริดเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adiós.